กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ BOY TC ส่องโลกก็พามาดูอ่างเก็บน้ำนะครับผม บริเวณตำบลทุ่งพระ ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่กั้นแม่น้ำชีนะครับผม ซึ่งแม่น้ำสายนี้ก็จะไหลไปที่แม่น้ำชีทั้งหมดเลยนะครับผม จะไหลมาจาก น้ำเซินนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชีนั่นเอง ถ้าจะดูจากแผนที่โลกจริงๆนะครับ แม่น้ำเซินที่บริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ จะเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชีนะครับผม บางท่านบอกว่าที่อำเภอหนองบัวแดงครับ จังหวัดชัยภูมิ คือต้นกำเนิดแม่น้ำชี ถ้าจะวัดระยะทางแล้วก็วัดจากปริมาณน้ำที่ ไหลลงมาในแต่ละปีครับ ยังไงก็แม่น้ำเซินแน่นอนครับผมที่ ปริมาณน้ำที่ไหลลงไปสู่แม่น้ำชี เยอะกว่าครับผม ระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดที่อุบลราชธานีนะครับผม อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวไกลกว่าที่บ้านโหลนหนองบัวแดงครับผม อันนี้ก็เป็นอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันนะครับ หมาเหล่า รอบล่าสุดนะครับ เป็นพายุหมาเหล่าครับผม ซึ่งรอบนี้ก็ ปริมาณฝนแล้วก็ปริมาณน้ำยังไม่เท่ากับ พายุเตี้ยนหมู่ในรอบที่แล้วครับผม แต่น้ำก็ถือว่ายังแรงอยู่นะครับ ก็จะไปสมทบที่แม่น้ำชี อาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมายครับ แต่ บางจังหวัดบางอำเภอ ที่อยู่แถวลุ่มแม่น้ำชีก็อาจจะน้ำท่วมได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอีกฝั่งของสะพานครับ ว่าปริมาณน้ำด้านโน้นจะเป็นยังไงบ้าง รอบที่แล้วที่ผมมาถ่ายให้ดู ประตูน้ำนี่เปิดบานสุดท้ายเลยนะครับผม เปิดจนถึงตรง หัวสะพานเลยนะครับ ซึ่งน้ำก็ถึงหัวสะพานนะครับ รอบที่แล้วรอบพายุเตี้ยนหมู่ครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็เป็นเขตรอยต่อนะครับ ระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่นครับผม ด้านโน้นจะเป็น บ้านนาฝายครับอำเภอวังสวาบ จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง ส่วนด้านที่แอดมินบอยยืนอยู่นี่ก็จะเป็น ตำบลทุ่งพระครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เป็นเขตรอยต่อกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำด้านนี้กันบ้างครับ น้ำด้านนี้ก็กำลังเริ่มมานะครับผม เพราะว่าที่ฝั่งอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเมื่อคืนฝนตกแรงมาก ดูปริมาณน้ำที่กำลังมาครับคุณผู้ชม ก็ถือว่า แรงพอสมควรนะครับ แล้วดูซากปลักหักพังครับผม มวลน้ำก็ยังมาไม่ถึงนะครับผมคาดว่า มวลน้ำจากเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวน่าจะมาถึงประมาณ 1-2 วันครับ ที่จะมาสมทบที่นี่ รอบที่แล้วที่แอดมินบอยไปถ่ายให้ดู ตรงโน้นนะครับ จะสังเกตเห็นเสาเหลืองๆตรงโน้นนะครับ ท่วมมิดเสาเลยนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ คือน้ำขึ้นสูงมาก สูงจนถึงเนี่ยครับ ถึงตรงสะพานนะครับผม ด้านโน้นก็สูงจนถึงป่าอ้อยครับ รอบพายุเตี้ยนหมู่นะครับ อันนี้ชาวบ้านก็ กำลังจับปลานะครับจับกุ้ง เนี่ยครับปริมาณน้ำก็ ถือว่าแรงพอสมควรนะครับก็ไหลไปด้านโน้นเลยครับผม เข้าสู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ไปรวมกันที่โน่นแหละครับ แม่น้ำชีโน่นแหละครับ สำหรับแม่น้ำเส้นนี้ก็จะเริ่มต้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นก็จะเริ่มไหลไปที่เขาเทวดาครับมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอำเภอภูผาม่านแล้วก็ข้ามถนนหมายเลข 12 ไปที่ตำบลโนนหันนะครับก็เข้าไปในเขตรอบเมืองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็ไหลไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองครับซึ่งอุทยานแห่งชาติน้ำพองก็กั้นเขตระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็จะเริ่มไหลเข้าสู่อำเภอหนองบัวแดงอำเภอบ้านเขาอำเภอหนองบัวระเวอำเภอจตุรัสอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิครับจากนั้นก็จะไหลเข้าไปที่ อำเภอบ้านเหลื่อมอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาต่อไปที่อำเภอแวงน้อยแวงใหญ่โคกโพชัยมัญจาคีรีชนบทบ้านไผ่บ้านแฮดแล้วก็อำเภอเมืองครับจังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็จะต่อไปที่อำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันทรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามจากนั้นก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอคล้องชัย อำเภอกำมะลาไสยอำเภอล่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเข้าไปที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญอำเภอทวัดบุรีอำเภอเสลภูมิอำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภออาจค้อวังครับจังหวัดยโสธรจากนั้นก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอกันทรารมครับจังหวัดศรีสะเกษและสุดท้ายจะมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านบางยางตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบครับซึ่งเป็นเขตรอยต่อกันระหว่างจังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดอุบลราชธานีครับก็เป็นเขตสิ้นสุดลำน้ำชีนะครับผมแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทยซึ่งถ้าจะวัดจากจุดเริ่มต้นครับที่คลองเซินบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับไปจนถึงอำเภอวารินชำราบครับระยะทางก็มากถึง955กิโลเมตรนะครับผม เนี่ยครับจะเป็นตะข่ายสีเขียว
งาน
ๆนี่ครับได้มา ดุกดิกดุกดิกหนึ่งตัว
เออกุ้งเยอะนะกุ้งเห็นไหมเนี่ย
กุ้งอ๋อมีกุ้งครับคุณผู้ชม
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดูดิ
โอ้ได้กุ้งเยอะเลยครับ
ครับครับ
นี่คุณลุงมาใส่ประจำเหรอครับ
ก็นานๆถ้าน้ำมาก็มาทำอย่างนี้
อ๋อ น้ำมาทีก็มาใส่
ครับ
รอบที่แล้วนี่เห็นว่า น้ำพัดคุณยายที่ดูแลคุณตาที่ตาบอดครับเจอไหมครับ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เจอมีชีวิตรอดปลอดภัยดี
ไอ้คุณยายก็ไม่รอด
อ๋อคุณยายไม่รอด
ไม่รอดคุณยายไม่รอด
บ้านอยู่ไกลไหมครับ บ้านของคุณยาย
ก็ อยู่เขตไอ้วังสวาทครับอยู่ตำบลวังสวาท
อ๋อวังสวัสด
ครับ
เดี๋ยวผมว่าจะไป บ้านคุณยายอยู่
อันนี้มันเขตขอนแก่นไงไป
อ๋อ
วังสวาท
ข้ามไปเขตขอนแก่น คุณผู้ชมดูครับดู
ครับ คือปลาคือไปทิ้งมัน
ครับจะว่าน้ำไม่แรงก็ไม่ใช่นะครับดูเศษปลักหักพังสิครับคุณผู้ชม นี่น้ำเริ่มกำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวแอดมินบอยจะ อยู่เกาะติดสถานการณ์น้ำที่นี่ก่อนนะครับผม ไม่แน่อีกชั่วโมงหนึ่งน้ำอาจจะขึ้นถึงโน่นเลยก็ได้ครับผม ริมฝั่งโน่นนะ
ดูดิ
ดูสิคุณผู้ชม เศษซากไม้
ซากไม้มาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ คุณผู้ชมดูร่องรอยด้านโน้นครับผม ไกลๆโน้นฝั่งตรงข้ามครับ อันนั้นรอยน้ำจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่นะครับผม คุณผู้ชมดูสิครับ ยิ่งเย็นน้ำยิ่งมาแรงครับผม เพราะว่าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวตกแรงจริงๆนะครับเมื่อคืน ตกแบบตกโหดจริงๆอะครับ แต่มันตกแค่คืนเดียว เพราะว่ารอบพายุเตี้ยนหมู่มันตก3 วัน 3 คืนติดต่อกันแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ พายุหมาเหล่านี่ตกแค่คืนเดียวแต่ตกแรงครับแรงเหมือนกัน ดูสังเกตดูน้ำตรงนั้นคุณผู้ชม บรรยากาศรอบๆนี่โอเคเลยครับคุณผู้ชม ก็เป็น มีภูเขาล้อมรอบครับเหมาะสำหรับการ สร้างเขื่อนหรือว่าสร้างอ่างเก็บน้ำอยู่แล้วครับ ความจุน้ำก็ถือว่าเยอะนะครับผม 820,000 ลูกบาศก์เมตรครับที่นี่ ก็ถือว่าเยอะครับเยอะมาก คุณผู้ชมดูน้ำกำลัง แรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ ดูเศษไม้ เดี๋ยวรอดูว่า น้ำจะขึ้นถึงไหนครับในช่วงเย็นนี้ แรงไม่แรงก็พัดศาลานี้โยกได้แล้วกันล่ะครับ นี่เหมือนจะเป็นศาลาปั๊มน้ำหรือเปล่า นี่ศาลาอะไรสักอย่าง รอชมครับ โน่นครับมี นางแบบอยู่ข้างบนเย็นไหมครับข้างบน อากาศเย็นดีไหมครับข้างบน แม่เขาไม่คุยกับเราด้วยครับ เขานั่งแบบชิวๆครับอยู่ที่บนนู้น และเขาไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น เขาอาจจะเสียบหูฟังอยู่ก็เป็นได้ครับผม นี่ครับ หรือว่าผมจะขึ้นไปหาเขาดี ดูให้ชมไกลๆครับผม นั่งเป็นนางแบบชิวๆอยู่บนนน วันนี้มาคนเดียวอีกแล้วครับแอดมินทีมไม่มาด้วยครับผม แอดมินทีมติดสอบ แอดมินบอยเลยมาคนเดียว เปิดเฉพาะบางกลางนะครับผม เนี่ยครับน้ำก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งก็จะมีเศษไม้เศษอะไรลอยมาด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ กุ้งก็เยอะมากครับเพราะว่าในช่วงน้ำหลากแบบนี้ กุ้งแล้วก็ปลาตัวเล็กตัวน้อยครับจะเยอะมาก โอเคครับคุณผู้ชมก็มาอัปเดตสถานการณ์ครับพายุหมาเหล่าครับผมพายุดีเปรสชันนะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมหรือว่าน้ำหลากครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่เขตลุ่มแม่น้ำชีนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินบอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ